วันนี้ผมมาที่ โรงงานผลิตเครื่องสีข้าวที่ดี แล้วก็ มีชื่อเสียงดังที่สุด ของสกลนครแล้วก็ในประเทศไทยได้นี่ อันนี้เมื่อวานไปนาแกได้ข้าวมา 5 กระสอบปุ๋ย แล้วคราวก่อนก็ได้ข้าวเหนียวมา5 กระสอบปุ๋ยนี่แต่ว่ามันข้าวไม่สะอาดเนาะ เราต้องไปสีใหม่แล้ววะ
ไม่ได้สีค่ะ เอามาไปคัดใหม่ค่ะ
ไปคัดก่อน คัดโอ
ไป้คัดค่ะ ก็จะเป็นข้าวห่าง
คัดเม็ด อันนี้นะเนื่องจากว่ามันมีกิ่งไม้ครับ
มันมีกิ่งมันมีเศษ
ไม่
ไม่สะอาดมันมี
ควรจะเอาของดีให้คนก็ได้อันนี้อาจารย์แสงจันทร์พากันแพ็คได้นี่นะ
เรามาคัดแยก
ถุงละจักกิโลนี่
5 กิโล
5 กิโล
ถุงละ5 กิโล
ตีว่าทางวันนี้พร้อมนี่ แล้วก็ที่เอามาที่แล้วนะรวมแล้วประมาณ
200
150 กิโล
คาดข้าวเจ้า
ก็จะ200 กิโลน่ะ
มีสีข้าวเจ้าให้
แถวนั้นอาจารย์วิรชัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะสี ข้าวเจ้านี่สมทบไปให้มันครบ200 กิโลซะ เพื่อที่จะ
กิโล ไม่ใช่ว่า
ได้แล้ว 150 กิโลแล้วเนี่ย
สงสัย เพราะว่านี่มัน150แล้ว
150
มันอาจจะเป็นเราอาจจะเคยเป็นหัวหน้าเผ่ามอร์แกนก็ได้เว้ย <laughs> ก็เลยทำนี่ไงโรงสีที่ว่ามีคนถามผมมาไอ้นอกเฟซนะอุตลุดเลยว่าถ้าผลิตที่ไหนทำที่ไหนก็ทำที่สกลนครนี่แหละครับ นี่เครื่องนี้แหละที่สีให้ดูนะ
ถ้าคิดไม่ออกพิมพ์ว่าเครื่องสีข้าวอวีชัยใน Google
เครื่องสีข้าวอวิรชัยเนาะ
ใน Google มันจะวิ่งขึ้นมาเลย
ใน Google ที่ผลิตก็ไม่ได้ไกลครับนี่หลังตะวันแดงเก่านี่ ก็เข้ามาเลยก็ถึงแหละหรือว่าอยู่ใน Google Map ก็มีอยู่แล้ว โรงงานราคาก็มีคนมาถามว่าราคายังไงโอ้ยคนบ้านเดียวกันครับอยากได้ราคาไหนคุณก็มาบอกโลดแหละ
มีหลายรุ่น
มีเงินเท่านี้เท่านี้แหละ
มีหลายรุ่นหลายรุ่น รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง
มีละ คือขอให้บอกว่าอยากได้โรงสีแล้วโทรศัพท์มาแค่นั้นแหละได้รายละเอียดแต่ว่า โทรปุ๊บอยากได้ปั๊บบ่ได้นะครับมันบ่แม่นอันขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเอ้ย
ถ้าอันไหนมีอยู่ก็ขายได้แต่อันไหนไม่มีติดคิวอยู่ก็ต้องส่งให้ลูกค้าติดคิวก่อน
เบอร์โทรเอาเบอร์โทรอย่างแกพอ
0819643529
081 964
9643529
เอาเ
กำลังจะส่งไปลาววันนี้
จ้าตัวเพิ่นอยู่นี่แหละนี่วันนี้ส่งไปลาวเนาะ
พรุ่งนี้
มีบริษัทส่งเครื่องของนี่ครับโอ้ย เรียนพระนครเหนือ
นี่คือมอเตอร์
อันนี้มอเตอร์ที่
เขาจะสั่งไว้มีรับประกันพวกมอเตอร์2 ปีนะ
คือของ
พอเราสั่งจากโรงงานผลิต มันจะดีกว่าเราไปซื้อตามร้านทั่วๆไป
โอ้ ครับ
คือมีปัญหาโรงงานเขารับเคลมให้เราได้ทันที
โอ้โดยตรงเนาะ
มันก็จะ เราไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องมอเตอร์เสียอะไรต่างๆส่วนมากไม่เคยเสียถ้าไฟไม่ตก
ครับ อันนี้ก็คือเครื่องกลึงนะก็ พวกผมนี่สอนวิชาแบบนี้แหละมีเครื่องกลึงเครื่องกัดออกแบบ เครื่องมีทุกอย่างแหละโรงงานอุตสาหกรรมมียังไงเราก็มีอย่างนั้นนั่นแหละเพียงแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเอาเครื่อง CNC ใหญ่หรอกเพราะว่า <laughs> แค่นี้มันก็เหลือเฟืออันนี้เป็นแบบใหญ่ขึ้นเนาะ
อันนี้ของลูกค้าเอามา modify เขาแต่ว่ามันยังไม่ได้ไปส่งเพราะเขาอยู่ไกลมาก
อืม
เขาอยู่ไอ้ พัทยาชลบุรีเอาไปส่งให้เครื่องนึงแล้วเครื่องเก่าเขาไม่ได้ใช้โอ้อาจารย์เอาไปซ่อมดูหน่อยเราก็ยกมาให้
หุ่น ที่
แต่ยังไม่มีเวลาไปคืน
อืม หุ่นชลบุรีลูกค้าไกลที่สุดอยู่ปักใต้ที่ไหน
อยู่ไกลกัน ภาคใต้นี่ก็คือสุดชายแดนใต้เนี่ยแหละครับ
ปัตตานีนราธิวาส
แม้แต่ ปัตตานียะลาเนี่ยมีหมดเครื่องเรานะครับเหนือสุดก็เพิ่งไปส่งที่
ทั่วปัต อืมอืม
เชียงราย แม่จันเชียงแสนพวกนี้
อืม
แต่ละจังหวัดมีกระจายหมด
มี กี่ปีแล้วทำ
ก็
มาทำธุรกิจอันนี้นะตั้งแต่
ที่ทำมาประสบการณ์สะสมมาเนี่ยก็น่าจะ30 ปีนะที่จะเริ่มต้นแต่ว่าจริงๆนะ คลุกคลีอยู่ในวงการโรงสีตั้งแต่เรียนปวช
พอพ่อมีโรงสีอยู่แล้ว
เราเป็นคนช่วยทำ
อื
พอไปเรียนจบมาไม่มีแล้ว
ม
ก็พัฒนาทำเป็นธุรกิจตัวเอง
อืม อ่า ยังไม่มีเอเย่นต์เนาะ
เอเย่นก็มีที่ซื้อไปขายต่อแต่ว่าจริงๆนะเอเย่นโดยตรงเดี๋ยวนี้มันเอเย่นจะตายหมดแล้วเพราะว่า มันมีอินเทอร์เน็ตเขาโทรตรงได้เลยไม่ต้องไปผ่านเอเย่นผ่านเอเย่นเอเย่นก็เอากำไรบวกต่อเขาอีก
อ๋อ อ๋ออ่า เออ งั้นผ่านโดยตรงดีกว่าเนาะ
เวลามีปัญหาเอเย่นก็วิ่งมาหาเราเหมือนกันถ้าเขาซื้อโดยตรงจะได้อะไรโดยตรงก็ติดต่อมาโดยตรงเราก็จะได้อะไรทันที
อืม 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 อันนี้นี่เห็นเป็นแดงๆอันแบบใหม่หรือยังไง
อันนี้เป็นของจีนที่ลูกค้าต้องการแต่ของจีนเนี่ยจะมีปัญหาก็คืออย่างที่สีมาที่มีปัญหาข้าวนะผมรู้เลยว่าเอามาจากเครื่องสีของจีนเพราะว่าข้าวมันไม่ออกหมดมันมีเปลือกมีแกบมีอะไรต่างๆปนืมา
อ ม
ติดปัญหาแล้วข้าวหักเยอะมาก
โอ
อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูว่าทำไมโรงสีเรามันแพงอย่างนั้นอย่างนี้ของจีนถูกเป็นยังไงเอาสีให้ดูเลย
้ อืม
แต่ลูกค้าพอใจจะได้นี่ก็ซื้อไปแต่ถ้าจะได้ของเราเราก็แล้วแต่เขาจะเลือก
อืมอืม อืมครับ
เรามีให้เขาเลือกเดี๋ยวจะพูดเฉยๆเขาจะไม่เชื่อ ต้องมีของจริง
กำลัง กำลังผลิตเดือนหนึ่งได้กี่เครื่อง
มันกำลังผลิตก็อยู่ที่กำลังลูกน้องอะบางทีถ้าลูกน้องมาเต็มไม่ขาด ตอนนี้ลูกน้องก็อยู่ประมาณ
อืม
5-6 คน 6 คนนี่ก็
อืม
ถ้าทำจริงๆมันจะเป็นวางเป็นลายผลิตมันไม่ได้นับหนึ่งเลยนะพวกงานคลึงเราก็คลึงไว้แล้วงาน
อืม อ๋อ
ประกอบเราก็ตัดเหล็กแผ่นถ้าหลักตัดเหล็กแผ่นขึ้นมาประกอบจริงก็ 2-3 วันก็เสร็จ
อ๋ออืมอืมอืมงั้นท่านที่จะต้องการลงสีเด้อยิ่งข้าวราคาถูกระยะนี้นะ รีบมาซื้อไว้ซะแล้วก็ไปแปรรูปทำอย่างอื่น สนใจก็เบอร์โทรที่ว่านั่นแหละเอาแต่ถ้ามาไม่ถูกก็เข้ามาในไลน์ผมมันหรือ Facebook ผมนะแล้วผมก็จะบอกให้ดอกถ้าผมบอกแล้วราคาพิเศษนะเออพิเศษทั้งแพง
พิเศ ษก๋วยเตี๋ยวนะลูกชิ้นเยอะ
เอาเรียนช่างกลไม่ตกงานหรอก ถ้าไม่ขี้เกียจนะ นี่ก็ช่างกลโรงงานแล้วนี่ เมียก็ยังบ่มี เฮ้ย จบกี่ปีแล้ว
ก่อนๆ ครับ
เออ ได้ 2 ปีแล้ว 2 ปีไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทยหรอก เพราะทำไปโน่นไปเสียค่าเช่า ค่าหยังแพง นี่ เรียนช่างกลนะไม่เคยตกงาน ไอ้ถ้าผมไปพูดไปหาว่าขี้คุย ผมก็เลยบ่อยากคุย ลูกศิษย์อันมีตั้งแต่ประเภท 100 ล้าน จนแบบขี้เกียจทำงานไปเปลี่ยนอาชีพก็มี อ้าว สนใจก็อย่าลืมเด้อ นี่ โรงงานเจริญธรรมจักรกล ผลิตจำหน่ายเครื่องสีข้าวกล้องงอก ข้าวฮาง นี่ บ้านเลขที่อยู่นี่ มีหมด